ใครสงสัยนะครับว่ามันสามารถ True Wireless Stereo หรือว่าเชื่อมกันเอง หรือว่าเชื่อมกันข้ามรุ่นเนี่ยเชื่อมได้ไหม โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมป้าย Audiocity นะครับ วันนี้นะครับผมก็มันจะไขปริศนาสำหรับทุกท่านที่ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ ว่า PartyBox Series เนี่ยมันลิงก์ข้ามรุ่นได้ไหม ไม่ว่าจะเป็น Encore หนึ่งหนึ่งศูนย์ Encore สามหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ หรือว่า เจ็ดหนึ่งศูนย์ กับ สามหนึ่งศูนย์ ได้ไหมนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทดลองมาแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้นะครับ อย่างแรกเลยคือต้องเลือกเลือก main ก่อนนะครับผมคือจะเอาตัวไหนเนี่ยเป็นตัวหลักที่เราจะควบคุมการเปิดเพลงนะครับสมมุติผมจะเอาตัว Encore เนี้ยเป็นตัวหลักนะครับที่ที่จะเปิดเพลงผ่านตัวนี้ ผมก็เชื่อมตัวนี้ก่อนกับโทรศัพท์เรานะครับผมอ่าพอผมเชื่อมปุ๊บอันนี้ก็เป็น main แล้วนะแล้วอยากให้เชื่อมตัวนี้ อันนี้ก็คือ Encore Essential นะครับกับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับก็จะมีโหมด True Wireless Stereo อยู่แล้วด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเชื่อมนะ สามารถให้เป็นเป็นรุ่นใหม่ๆ เช่น หนึ่งหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หรือว่า Encore Essential นะครับก็เป็นตัวใหม่ๆที่ออกมานะครับผมก็มีปุ่ม True Wireless Stereo จะเอาตัวนี้เป็น main ก็กดปุ่ม TWS ด้านหลังเนี่ยเป็นตัวแรกนะครับผมก็กดให้เขากระพริบอ่าเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นเสียงนะครับแล้วเราก็มากดอีกตัวหนึ่งอ่าผมก็กด หนึ่งหนึ่งศูนย์ เหมือนกันเดี๋ยวเขาจะเชื่อมกันเองเลย อ่าเสียงแบบเมื่อกี้นี้ก็คือการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงให้ทุกคนฟังนะครับว่ามันเชื่อมกันจริงไหมไฟก็เชื่อมกันด้วยนะเดี๋ยวดู เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าไฟทั้งสองตัว เดี๋ยวผมรีรีรีเสียงก่อน อ่าโอเคเห็นไหมครับว่าไฟทั้ง สอง ตัวเนี่ยก็จะเชื่อมกันด้วยนะครับแล้วก็บลูทูธเนี่ยก็จะเชื่อมกันด้วยนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับใครสงสัยนะครับว่ามันสามารถ True Wireless Stereo หรือว่าเชื่อมกันเอง หรือว่าเชื่อมกันข้ามรุ่นเนี่ยเชื่อมได้ไหมเชื่อมได้นะครับเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับผมที่เขาออกมานะครับอย่างเช่น เจ็ดหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ Encore Essential นะครับแล้วก็ หนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยก็สามารถเชื่อมข้ามรุ่นกันได้เลยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สงสัยหรือติดปัญหาใดๆนะครับก็สามารถเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาสิ่งที่ทุกคนสงสัยเนี่ยมาทำคลิปแล้วก็บอกทุกๆคนให้ได้รู้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ